Wen kann man als Bürgerin, Bürger in Deutschland nicht direkt wählen?
ใครที่ไม่สามารถถูกเลือกตั้งได้โดยตรงจากประชาชนในเยอรมนี ข้อนี้ก็หมายถึงประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งใครได้โดยตรงนั่นเองค่ะ
Abgeordnete des EU-Parlaments, die Bundespräsidentin, den Bundespräsidenten, Landtagsabgeordnete, Bundestagsabgeordnete.
ในเยอรมนีนะคะ ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งประธานาธิบดีได้โดยตรง ตามตัวเลือกที่เรียกว่า Die Bundespräsidentin den Bundespräsidenten แต่ประธานาธิบดีจะถูกเลือกโดยใคร ก็โดย Bundesversammlung สมัชชาแห่งสหพันธ์ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกของ Bundestag สภาผู้แทนราษฎร และผู้แทนจากแต่ละรัฐของเยอรมนีค่ะ ส่วนตัวเลือกอื่นๆ ประชาชนสามารถเลือกได้โดยตรงไหม ใช่ค่ะ อย่างเช่น Abgeordnete des EU-Parlaments สมาชิกสภายุโรป หรือจะเป็น Landtagsabgeordnete สมาชิกสภารัฐ หรือจะเป็น Bundestagsabgeordnete สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็ถูกเลือกโดยตรงจากประชาชนค่ะ
Wen kann man als Bürgerin, Bürger in Deutschland nicht direkt wählen?
และตำแหน่งที่ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งได้โดยตรงก็คือ
Die Bundespräsidentin, den Bundespräsidenten.